สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง BBME นะครับอ่าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับซึ่งเป็นลูกซองใหม่นั่นเองนะครับผมเห็นคนอื่นเขาสุ่มมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเพชรแล้วใช่ไหมทุกคนเห็นเขาแบบมันการันตี หนึ่งพันหกร้อย เพชรหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็เลยทำการเติมเข้ามา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับเพื่อมาดูซิว่ากิจกรรมนี้เราจะเกลือหรือเปล่านะครับอ่าโอเคไปเข้ากันเลยดีกว่า อ่าเราโหลดสักครู่นะครับอ่าผมว่านี่นะครับลูกซองเราต้องเก็บโทเค็นพวกหมัดวันพันแมนนะครับอ่าซึ่งเก็บไปถึงห้าระดับเลยนะครับระดับที่หนึ่งก็น่าจะเป็นตั๋วสุ่มของ skin ปืนลูกซองเอ้ยไม่ใช่ลูกซองดิลูกซอง ปืนกล M เอ็ม สิบสี่ เออมั้ง เอ็ม สี่ ดิเออ โอเคเราไปดูรางวัลดีกว่านะครับว่ารางวัลเขามีอะไรมั่งอ่า โอเครางวัลก็จะเป็นหมัดโทเค็นนะครับแล้วก็ท่าเต้นบูย่าแล้วก็กระทะแตงโมนะครับอ่ะรางวัลใหญ่นะสามรางวัลนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับไอวอลาวาแล้วก็กล่องศพลาวานะครับซึ่งผมอยากได้ โอ้โหก็แน่นอนแล้วก็ได้อยากได้โทเค็นอยู่แล้วนะครับโอเคนะผมเห็นคนอื่นเขาสุ่มไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เขาได้กันเกือบทุกคนเลยนะทุกคน อ่า ผมจะลองทำการสุ่มดูซิว่า หนึ่งพันหกร้อย มันจะหมดถึง หนึ่งพันหกร้อย หรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะ อย่างแรกเริ่มทำการสุ่มห้าครั้งกันเลยดีกว่าครับผมกดห้าครั้งไม่ต้องเตือนอีก กดไปเลยครับผมโอ้โหยังไม่ออกนะครับ โอเคไหนเราลองกดทีละครั้งก่อนนะครับเราใช้ไปแล้วหนึ่งร้อยเพชร หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ยังไม่ออกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังไม่ออกนะครับทุกคน โอเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ยังไม่ออกนะครับ สองร้อยเพชรก็ยังไม่ออกนะครับทุกคนโอ้ย โอเคอีกห้าครั้งครับ สามร้อยอุ้ยสามร้อยออกเลยนะครับหนึ่งอัน สามร้อยแล้วออกหนึ่งโทเค็นนี่มันคุ้มไหมเนี่ยทุกคนโอเคไปอีก ห้าครั้งเลยครับผม โอ้โหยังไม่ออกนะครับเราส่งไปทั้งหมดสี่ร้อยเพชรแล้วใช่ไหมอ่าสี่ร้อยเพชรเพิ่งได้แค่หนึ่งโทเค็นเองนะ ห้าร้อยโอ้โหได้มาสองโทเค็นแล้วครับผมได้มาอีกหนึ่งโทเค็นรวมเป็นสองโทเค็นแล้วนะครับผม อีก เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ววะห้าร้อยว่ะเออห้าร้อยหกร้อยโอ้โหยังไม่ออกนะครับเจ็ดร้อย ก็ยังไม่ออกครับฮ่าเราไปกดดูที่กระเป๋าของเราเลยดีกว่านะครับนี่นะครับเราก็สามารถเลือกย่อยได้นะทุกคนผมจะเก็บอันนี้ ไว้ในห้องแต่งตัวแล้วกันอ่า โอเคแล้วผมก็จะทำการ ย่อยที่เหลือนะครับอ่า ย่อยสามสิบชิ้นเพื่อสุ่มอีกสิบครั้งครับกดไปเลยครับผมโอ้โหก็ยังไม่ออกอีกนะครับทุกคน อ่า เมื่อกี้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยนะทุกคนแปดร้อย โอ้โหแปดร้อยได้แล้วครับได้มาสามโทเค็นนะครับแปดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยโอ้โหเก้าร้อยก็ยังไม่ได้นะครับ หนึ่งพันโอ้โหหนึ่งพันก็ยังไม่ได้นะทุกคน โอเคเรามาย่อยของพวกนี้กันเลยดีกว่านะครับเลือกทั้งหมด ย่อยไปครั้งโอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับอ่า แปดร้อยเอ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่โอเคนี่นะครับอ่าเราสุ่มไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรแล้วทุกคน ได้มาสี่อันแล้วนะ พันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หุยนะ เรามาดูรอบนี้กันเลยดีกว่านะครับรอบที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับว่าเราจะได้เลยหรือเปล่านะครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ้าไม่ได้เหรอครับเนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้าก็ยังไม่ได้นะครับโอ้โห ไหนบอก นึกว่าจะการันตี หนึ่งพันหกร้อยซะแล้ว ถือว่าผมเกลือนะครับเนี่ยโอเคส่งไปห้องแต่งตัว กดไปส่งห้องแต่งตัวเลยครับผมอ่าโอเค แล้วก็เราจะเอาทำการพวกนี้ย่อยใหม่นะครับอ่าโอเคได้หรือเปล่าโอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับทุกคน โอเคนะครับเราสุ่มทั้งหมด หนึ่งพัน เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าร้อยแล้วปะ หนึ่งพันหกร้อย เอ้ยไม่ใช่ดิ หกร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้โหออกสักทีนะครับโหเราสุ่มไปทั้งหมด เอ้ย หนึ่งพันหกร้อย ดิถ้าผมนับผิดยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับตอนแรกผมมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าใช่ไหมทุกคนแต่นี้ผมเหลืออยู่เพชรหนึ่งร้อยแปดสิบสองอ่าเราน่าจะออกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับใครงงนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับอ่าโอเคแล้วก็ได้มาอยู่ที่ผมว่าน่าจะงบ หนึ่งพันหกร้อย หรือเปล่านะครับอ่าน่าจะใช่นะครับโอเคมากดรับรางวัลกันเลยดีกว่านะครับ นี่โอเคแล้วก็รับไปที่เรียบร้อยแล้วก็เอาของพวกนี้ส่งไปห้องแต่งตัวเลยครับผม โอเคนะครับแล้วถ้าผมอธิบายผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับว่าจะงงเกินนะใช่ไหมทุกคนสุ่ม สุ่มทีละเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวย่อยใช่ไหมทุกคนอ่าเราไปดู skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับอ่าอาวุธ โอเคคลังอาวุธ อ่ามันบวกอะไรมั่งนะนี่นะครับอ้าวนี่นะครับลูกซอง อื้อหืออย่างหล่อเท่นะครับบวก damage หนึ่งความเร็ว reload สองแล้วก็แม่นยำนะครับลบแม่นยำนะครับอ่าซึ่งเป็นของ rare นะครับอ่าเขาจะเอามาแค่เจ็ดวันเท่านั้นเจ็ดหรือหกวันเท่านั้นนะครับตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่วะเออจำไม่ได้นะครับอ่าซึ่งหมดตั้งแต่วันที่วันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหมตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งถ้าหมดรอบนี้นะครับเขาก็จะไม่เอากลับมาแล้วนะครับ จะเป็นของ rare แล้วนะครับสำหรับเจ้าลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับอ่าโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็น่าจะหมดไปที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับอ่าสำหรับใครที่ชอบคลิป ให้ผมแบบเกลือแบบนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าผมขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับโอเคครับไว้กิจกรรมอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับ <laughs> ถ้าเพจผมบีนะครับอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย